พนักงานประจำสามารถกู้บ้านได้ไหมคะ
พนักงานประจำต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆเป็นเครดิตที่ดีที่สามารถกู้บ้านได้และกู้ง่ายกว่าด้วย เพราะอะไร เพราะวันนี้นะการเป็นพนักงานประจำถือว่ามีรายรับมีรายได้ที่เป็นหลักแหล่งชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ แต่รู้หรือไม่ว่าพนักงานประจำที่กู้บ้านไม่ได้ เพราะอะไรตกม้าตายกันเยอะครับ วันนี้เนี่ยเมื่อรายชื่อของคุณถูกขึ้นชื่อว่าเป็นพนักงานประจำจะมีธนาคารนำเสนอบัตรเครดิตให้ เมื่อเอาบัตรเครดิตไปให้หลายๆคนก็ทำการเอาบัตรไปรูดรูดเสร็จเป็นหนี้เป็นหนี้เสร็จไม่จ่าย ดอกเบี้ยของบัตรเครดิตผมจะบอกให้นะครับ มันเป็น snowball อ่ะมันถมถมถมไปเรื่อยๆอ่ะยิ่งวันมันยิ่งโต ยิ่งวันมันยิ่งโตขอโทษนะครับ เขาเรียกว่าหนี้หลักหมื่นรู้ตัวอีกทีเป็นดอกเบี้ยรวมเข้าไปอ่ะเป็นหนี้หลักแสนน่ะงั้นอันนี้คือปัญหาเลยสุดท้ายเนี่ยพนักงานประจำจะตกม้าตายตรงนี้ทั้งที่เครดิตตัวเองดี แต่กลับมีปัญหากับบัตรเครดิตวิธีการแก้ บัตรเครดิตมันเป็นเงินในอนาคต ไม่ใช่เงินฟรี ไม่ใช่เงินของเราวันนี้ที่เอาไปใช้ ดังนั้นถ้ารูดมาเท่าไหร่ก็ตามสิ้นเดือนต้องจ่ายให้หมด อย่าไปติดผ่อน โดยเฉพาะผ่อนมีดอกเบี้ย แต่บางคนบอกก็มันผ่อน 0% 0% ใช่ ไอ้นั่น 0% ไอ้นี่ 0% ไอ้โน่น 0% ผ่อน 10 อย่างรวมกันล่อไปเท่าไหร่เดือนหนึ่งหลายหมื่น กลายเป็นว่าภาระเรามันเยอะ ดังนั้นน่ะถ้ามีวินัยในการใช้บัตรเครดิตจะส่งผลต่อการกู้บ้านที่ง่ายมากขึ้นด้วย แล้วพนักงานที่ไหนสามารถกู้ง่าย นี่ไงครับ ใกล้ๆนี้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสำหรับใครก็ตามนะครับที่ทำงานในบริเวณรังสิตโดยเฉพาะในฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารใด ร้านขนมใด หรือว่าเครื่องดื่มใด วันนี้ถ้าอยากมีบ้านมาหาเราเลยครับ Naphat Property บ้านพิเศษ เพื่อคนพิเศษครับ